เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกับ เกมที่ผมอยากเล่นอีกแล้ว ก็คือ Sengoku Dynasty นะครับ เกมนี้เพิ่งปล่อยเมื่อวันที่ 10 ใช่ไหม10 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นแหละ ผมก็เรียบร้อยเลย จัดเลย โดยไม่รู้ว่าเกมนี้มาเล่นยังไง แล้วก็ประวัติศาสตร์เซนโกคุนี่ผมไม่แม่นเลยครับ รู้แค่ว่าเกิดในช่วงปี 1,500 ถึง 1,600 เป็นช่วง ในประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าบ่อยมากที่สุดในยุคหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะ ก็คือยุครวมประเทศสงครามแคว้น อะไรพวกนี้ นะเก็บหินก่อนเลยตามสัญชาตญาณ เอาละเรามาดำๆดิ่งไปกับเกมนี้ด้วยกัน ดูเลข FPS ด้านซ้ายบนผมเลยครับ <laughs> โอ้ย คอมไม่น่ารอด ฝืนแล้วกัน ฝืนไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันเนี่ยครับ นี่ผมปรับ low นะ ออ low เลยนั่นแหละ Unreal Engine 5 ก็ยังสวยอยู่นะครับเนี่ย ก็ตามเนื้อเรื่องนะ ตาม เนื้อเรื่องพื้นฐานของเกมก็คือ เราหนีออกมาจาก ชนบทที่มีสงครามมั้ง ถ้าจำไม่ผิดผมไม่ได้อัดคลิปตอน cutscene นะครับ เพราะว่ามันกระตุกมากเลย ก็เลยมาเข้า gameplay เลยดีกว่า แล้วเหมือนเรามาเกยตื้นครับ ที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละ ใครเอ่ย คนอพยพเหรอ ผู้อพยพนี่เจอ หิน3อัน เนี่ย หินไป ส่งเฟส เนี่ย ก็ให้หินไปแล้วนี่ อะไรอ่ะ ก็เก็บอ๋อให้เก็บ stick ไม่ใช่ stone ตัวหนังสือเบอร์จัด แล้วก็ครับกด Q เหมือนเดิมเลย เหมือน Medieval Dynasty เลยครับ ถ้าสงสัยว่า Medieval Dynasty เป็นยังไงก็ไปดูในช่องผมเลย ผมลงเวลาผมเล่นไว้ 12 part มั้ง แล้วก็เดี๋ยว Medieval Dynasty จะมีอีเวนต์ co-op ครับเดี๋ยวมีอัปเดต co-op ครับ ใช่ เดี๋ยวรอ ไอ้นี่ รอมันอัปเดต co-op อย่างเดียว ผมจะกลับไปเล่นกับเพื่อนผม ส่วนเกมนี้มี co-op นะครับไอ Sengoku Dynasty นะครับ เดี๋ยวยังไม่มีเพื่อนมาเล่นเลย <laughs> ยังไม่มีเพื่อนไม่รู้เขาจะมากันจริงหรือเปล่า เอาให้ตัดไม้ โอ้ ส่วนก็เป็นไม้พืชพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ย โอเคโอ้ดีดีภาคนี้ โอเคโอเคลื่นไหลลื่นไหล โอ้การ์ดจอผมร้องดังมาก อันนี้ craft hammer ให้ craft hammer นี่จะเป็นยุคที่สมัยใหม่กว่ายุคกลางของภาค medieval นะ นี่จะเป็นเซนโกคุ use the hammer to build campfire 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 ไหนวะ building เหรอ ไม่ใช่อ๋อนี่ ไม่มี fast build แบบ medieval ด้วยครับ ต้องมานั่งเคาะเอง ต้องการอะไรอ่ะ พูดเหรอ ได้ดี ได้เลย ถ้าอยากได้ไม้อ่ะ จะหาให้ โอเค ได้ stick ปะวะ ไม่ได้ดู ได้ stick สองหนึ่งต้นเบลเริ่มเบลเลอร์เบล่าได้ stick สองจะบ้าตาย โอเคแคมป์ไฟเสร็จแล้ว แล้วก็ให้ build tent คลิกขวา build tent มันใช่เต็นท์เหรอวะ มันไม่ใช้คำว่าเต็นท์วะ ผมก็ไม่รู้นะทำไมมันใช้คำว่าเต็นท์ โอเค แล้วก็ไม้อีกสองแท่ง stick stick โอเค นั่นแหละ โอเคสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็อาโกะ อาโกะอายุเท่าไหร่อ่ะ Increase your dynasty legend level อย่าบอกว่าเราสามารถบิวเป็น ตระกูลหนึ่งได้เลยอ่ะ เป็น clan หนึ่งเลยอ่ะ งั้นผมจะเป็นนักล่าสุดนะ ถ้าไม่มี clan Go to the nearest village ก็คือให้ไปหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุด โอ้อยากมีคอมใหม่ยังเลย ภาพน่าจะสวยนะ นี่อะไรอะ อาจิเนตใช้ hunting นี่ไม่ได้ฮะ ยังไม่มี hunting vision กวางกวางกวาง กวางญี่ปุ่นกับกวางฝั่งยุโรปจะไม่เหมือนกันนะ โอ้มีแห่ด้วย รู้ได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ เฮ้ย Iron Knight ไม่รู้ว่าผมเป็นโจรนะนี่ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเมาส์หาย Fishing Net ปลาแล้วก็ mackerel ใช่ไหม รูปปลา mackerel ชัดๆเลยรอ fish 7อัน สาเก วัฒนธรรมอุ้ยใครวะน่ะ วัฒนธรรมมนุษย์ วัฒนธรรมมนุษย์ พัฒนามาพร้อมกับเครื่องดื่มนะ <laughs> เหล้ากับสุราเนี่ยเป็นของคู่กันนะ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ การที่จะเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาดื่ม มันต้องผ่านการแปรรูปครับแล้วต้นทุนมันสูงเขาก็เลย เลือกที่จะแบบแปรรูปให้มันเป็นรูปแบบอื่นการเอาไปหมักเหล้า เอาไป หมักไวน์อะไรแบบนี้โอ้ยไวน์ทำจากน้ำผลไม้ 100% นี่หว่าหมักเหล้าหมักเบียร์อะไรพวกนี้เขาจะแปรรูปมา บ้านโดนเผายังไงเนี่ย โทชิอิ ทำไมมัน ruin this used to be my home มันคือบ้านของฉันทำไมมันถึงไอ้นี่ทำไมมันถูกเผาล่ะ Angelo Start Revelation อะไรคือยังไงรวมกันในจีอ่ะ โอ้ no เขาบอกว่าต้องฟื้นฟูอ่ะ ฟื้นไฟตีมีดีด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ To cleaning the cutter lock into the plank อ๋อ เครื่องแปรรูปไม้ แล้วก็เอาล็อกทิ้งลงไปเหรอ ใช่ไหม ทำถูกไหมเนี่ย เขาให้เอา20แผง มาฮ่าได้แล้ว9 3 3อ๋อ1ล็อกได้3แผงโอเค ตัดเพิ่ม ตัดเข้าปะวะ ไม้ล้มต้นสน <laughs> โอเคแล้วเราก็รวมครับเราไปวาง เซนผมยังได้อยู่ เอาไปวางทีเดียวเป็นกองอ่ะแล้วก็ฟันไอ้นี่ใช้เครื่องมือทีเดียว อย่างนี้ เหล่าไม้ เห็นไหม เป็นไงเป็นไง เทาชีมาเร็ว I have all material to build the bell tower ก็คือเขาให้เราสร้าง bell tower ครับ มีการมาบ่นด้วยนะว่าไม้ซุงเรามันหยาบไปหน่อยเองก็ทำเองไหมล่ะแหม building ไม่ใช่ bell tower ไหนวะ มันคือตรงไหนอะ นี่ไง นี่เลย มันต้องการล็อกอีก2ชิ้นเหรอเดี๋ยวต้องไปตัดเพิ่มมาเนี่ย เรามีจะแพงครับเมื่อกี้ ทำไมมันดูโบราณจังวะสำหรับยุคซินโกคุมันไม่ควรโบราณขนาดนี้ มันเริ่มแบบผู้คนเริ่มอยู่กันเป็นเมืองแล้วมีเจ้าของพื้นที่แล้ว นี่คือล็อก เราสามารถซ่อมบ้านพวกนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ย้ายสิ่งของได้ด้วย เทียดาว แอด โอ้ งั้นเราก็ฟื้นฟูหมู่บ้านตรงนี้ซะเลยเทียดาวทูซอฟเวทรีซอสโอ้โอ ขวานพัง ของไม่เข้าไปอยู่ใน hotkey ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์หมู่บ้านนี้ให้หมดเลยเดี๋ยวรอมีขวานดีก่อน The tower has been rebuilt. The time to build a house. เขาบอกให้เราสร้างบ้านครับ โอเค build a small house เอาตรงไหนดี ตรงนี้เนาะรื้อหลังนี้ออก เรียบร้อยนี่มันจีเนียจริงๆเลยเซนเกมเราเนี้ย โอเคแล้วก็กด Q build building ไม่ใช่เอ้ย building housing building small house โอเค บ้านกี่เสือ1 2 3บ้าน9เสือ ใช่ไหมเขาเรียกเสือซาทามิใช่ไหมหนึ่งพื้นที่อ่ะญี่ปุ่นอ่ะหน่วยวัดอ่ะ โอ้โหใช้ล็อกเยอะมาก ไม้ล้ม เยี่ยม เยี่ยม modify ได้ด้วยอ๋อพื้นเป็นไม้หรือพื้นเป็นหินก็ได้เนี่ย ใช้ไม้เยอะจังวะ อ้าว เดี๋ยวจะมาเคลียร์หมู่บ้านทิ้งเดี๋ยวก่อน อันนี้หมู่บ้านชาวประมงใช่ไหม ชาวประมงแหละ คืออะไรอ่ะ It be the shipwreck I'm looking for shelter. What is your professional? เขาเป็นคนดูแลไอ้นี่ได้ท่าเรือให้เราได้ แต่เดี๋ยวก่อน จะไปเป็นนักล่าสูรแล้ว เอ้ย <laughs> โคตรน่ากลัวเลยครับถ้ามันตกใส่ผมนะผมน่าจะแอกอะหน้าเข้าหน้าโหลดอะ อ๋อ อ๋อแปรรูปแปรรูป เดี๋ยวนะผมไปคัดเป็น โอ้ชิต ไปคัดเป็นอะไรไปว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู ใช้แผงเยอะมาก คอหลักคอหลักอ๋อเรายืนอยู่บนบ้านก็สร้างไม่ได้ด้วยนะ ต้องออกมาสร้างข้างนอก โอเค เอาไป เอาไป แพงหมดครับทำยังไงดี ทำยังไงดีใช่ไหมแล้วก็โยน ซุงออกไปข้างนอกอย่างนี้ แล้วก็นี่แน่แล้วก็นี่แน่ นี่แน่แล้วก็นี่แน่ เอ๊ะ พวกยาพวกนี้นี่ <coughs> โทษทีครับ เสร็จแล้วที่เธอ ไม่ได้เลย กำแพงแกเจี๊ยบไปไหนวะไม่เหมือนบ้านยุโรปเหมือนบ้านยุโรปกำแพงสีแค่นั้นแหละ หายหมดอีกอะ เทาชีไปช่วยตัดไม้หน่อยอย่ามาอู้นะ โอเค ติ๊กเรียบร้อยครับไม้หมด ไม้หมด ต้องมานั่งเก็บไม้ตั้งแต่แรกอย่างนี้เลยเหรอ ต่อยได้ไหมต่อยมันไม้คราฟได้ไหม <laughs> ต้องบริหารสติ๊กดีเนี่ยสติ๊กแอบหายากแล้วเนี่ย เก็บแก้ปัญหา ผมไม่สามารถ โอเค เฮ้ยไม้กระเด็นเนาะ นี่ นี่แน่ ตัดไปก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ทีเดียว แล้วค่อยยกเข้าบ้านยกเข้าไปหมู่บ้านแล้วก็ไปแปรรูปอีกทีหนึ่ง easy ฝนตกอีก โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก Eat and drink to refresh your food stat regen stamina fast อ๋อ ถ้าหิว stamina จะดีช้าลง <laughs> สุดยอด เหลือสติ๊กอีกเท่าไหร่6อัน อย่างต่ำคือ6อัน แล้วเราก็ได้ไหมได้สติ๊กไหม ได้ครับ พุ่มไม้เล็กๆนี้ได้สติ๊ก สนแดง Japanese Red Pine อ่ะ มันมี เก็บไม่ได้ละหนักเกิน แต่ผมว่าหลังคาใช้เยอะ เอ๊ะทำไมเจ้าสาวไปอยู่ในบ้าน สร้างก็ไม่ช่วยสร้างนะ เยอะเหอะ ใช่ไหมโอ้โหใช้สติ๊กไม้อะไรก็ได้แล้วก็แพงโอ้โหใช้เยอะเนี่ย ดีนะผม รู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยไปเก็บมาไว้แล้ว ว่าค้อนมันจะพังอะล่ะค้อนเวลแรกอะ มี perk Craftsman Warrior Monk มีสายเหรอ อ๋อ นี่ก็คือ UI ในการปรับแต่งหมู่บ้านเนาะมี quest Stick อีก3อยากได้ fast build จังเลย stick อีก3แค่ stick 2เองนะมันน้อยมากเลยนะ ดูสิ หรือว่าไม้ที่เราตัดมันเป็นกิ่งหล่นวะเราเลยต้องมาตัดตรงนี้ก่อน โอเคครับบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวอ๋อแล้วก็ เขา จุดไฟกันในบ้านเนาะญี่ปุ่น ต่อสตอครับอะไรวะ ใช้หญ้า แล้วก็ โห ทำฟางอะไรนะสตอคืออะไรนะสตอคือหญ้าแห้งเหรอใช่ไหม สังตรังอะไรนะที่มันเป็นต้นข้าวที่มันแห้งตายเขาก็เรียกในอย่างนั้นในนาตรังปลังอหย่างวะ นั่นแหละครับ แล้วเขาก็จะเอามาปั่นรวมกันเป็นกองแล้วมันจะได้เป็นวัตถุดิบทำเสื่อ เออ ไม่มีหินหินหมด หินอยู่ไหน เออ ฮะทำไมถึงมี เปลือกไม้ตกที่พื้นด้วย แสดงว่าสันนิษฐานที่ผมพูดคือถูกนะเมื่อกี้ที่บอกว่า ไอ้ตรงที่เราตัดไม้อะครับต้นไม้ล้มอะมันจะมีพวกกิ่งไม้ดรอปเราที่พื้น เราต้องมา ขอเก็บ โอเค มาเสร็จแล้วโทชิ มาหลบฝนเร็ว I have built a house เวลาผมตอบไปว่า Village recruitment Village need โอเคเขาให้เราไอ้นี่นะครับ recruit คนเข้าหมู่บ้านแล้วครับ ถามอาโกะกันเลยอาโกะ อาโกะจัง โกะจัง อ้าวไม่ใช่อาโกะ อาโกะอยู่ไหนวะ เอ้ยทำไมคนมันเยอะจังวะ อ๋อ จะต้องมาเคลียร์หมู่บ้านแน่ต้องไปหากำลังคนมาช่วยเคลียร์หมู่บ้านให้หมด อาโกะอยู่ไหน มันทหารหรือเปล่า แต่ปกติถ้าไม่ใช่ทหารจากเจ้าของดินแดน เจ้าของพื้นที่เขาก็จะ ไม่ติดสัญลักษณ์กันใช่ไหม อาโกะไปไหนวะ ขยายได้ไหม อาโกะอาโกะไปไหน ทำไมกลับมาตรงนี้ล่ะอาโก อาโก เอามีค่ะถ้ามีข่าวดีมันจะมาบอกหมู่บ้านได้ดีบอลแล้วได้เกิดขึ้นมาแล้วมาจอยอัส เชี่ย อาโกลุยไฟ เชี่ย <laughs> ทำกับข้าวก่อนครับ โอเค เราไปเซฟที่นอนก่อน <laughs> เหมือนจะสเตลได้ยังไงอย่างนั้นไง กินได้เลย consumable กินได้เลย ตะข่ายจับปลา มีสาเก โหมีกวางด้วยแต่ผมยังไม่มีธนูไปยิงเขาอะ มันสร้างเตียงเพิ่มได้ไหมเนี่ย Move building เฮ้ย move building ได้ด้วยสุดยอด modify เสริมหินเหรอ หิน ลงทุนซะหน่อยเอาปิกแอคไป ขุดหินผมเห็นหินชาวบ้านเพียบเลย หินกองใหญ่อะ นั่นไหนนะหลังหมู่บ้านเพียบเลย เนี่ย ใช้เยอะใช้เยอะ <laughs> หน้าตา มีน้ำหนักจำเพาะไหม ไม่มีอ๋อไม่มีน้ำหนักบอกเหรอ Dynasty Legend เวล5ก็คือต้องเก็บอันนี้ให้ครบเวล5แล้วก็จะปลดล็อกเวลต่อไปอย่างนี้เหรอ อย่างแรกก็ต้องเคลียร์หมู่บ้านก่อนครับแล้วก็เอาวางบ้านใหม่ของเรา ลุยออกไปเลยหลังเนี้ย เอ้ย ทุบแค่นี้ก็แตกไว้บ้าน อยากรู้กันว่าถ้าเราเอาหินเสริมข้างล่างแล้วจะเป็นยังไง New Crafting Mastery Level Reach ไหนวะ มันจะแข็งแรงขึ้นเหรอ หอนได้ด้วย โอเค When darkness coming handcraft simple torch or use a hammer to build campfire lamp เราสามารถ craft แคมป์ไฟได้ ไหนดูสิ ทำไมอ่ะทำไมต้องมี defensive อ่ะ โหใช้แร่เหล็กด้วย Simple Katana เอาละก็เดี๋ยว part แรกขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าร้อนมากเลยคอม เดี๋ยวต้องรอ เปลี่ยนเวลาเล่นซะหน่อย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ มันจะได้ไปต่อได้ ถ้าถูกใจคอนเทนต์แนวนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ กับ Sengoku Dynasty ครับ ผมจะทำยาวๆเลยแหละ เพราะว่ามัน co-op ได้ด้วย อาจจะมีเพื่อนเข้ามาแจมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ